온슈카이 다가 온슈카
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฝนนะคะในช่อง Jira channel วิดีโอนี้คือมีความแบบดีสุดนะคะ เพราะว่าเราย้อนวัยมานิดนึงนะคะ วันนี้นะคะฝนจะมาแชร์ไอเดียทรงผมรับปริญญาแบบง่ายๆ ใครแบบอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งอะไรยังไงนะคะฝนได้ทำวิดีโอแต่งหน้าแยกไว้ให้แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าลุคนี้ก่อนแต่งก็คือมีความแบบยับเยินพังมากนะคะทุกคน ก็คือไปดูได้เลยนะคะ ว่าวิธีการปกปิดสิวให้แบบหน้าเนียนงานผิวอะไรแบบนี้ทำยังไงนะคะวันนี้เราจะมาทำผมสีดำกันโดยขั้นตอนที่ ไม่บอก <laughs> ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะ คือเราจะแบ่งผมเป็นสองฝั่งนะคะ อันนี้คือเมื่อคืนไม่ได้สระผมนะคะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะสำหรับน้องๆที่จะรับปริญญาแบบวันพรุ่งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าไม่ต้องสระผมนะจ๊ะเพราะว่าลูกผมเราจะเยอะนะต่อมานะคะก่อนม้วนผมนะคะฝนแนะนำว่าให้ใช้เป็นบำรุงผมก่อนนิดนึงนะคะฝนจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ Dipso นะจ๊ะทุกคนนี่ Dipso Secret Hair Serum นะคะแล้วฝนก็จะเขย่าผมนิดนึงนะคะ ให้ตัวเซรั่มมันซึมเข้าไปในผมเรานะคะ แบ่งผมเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บฟึบเก็บผม แล้วก็เก็บไปเลยจ้า ลอนเราวันนี้ฝนจะทำเป็นลอนม้วนเข้านะคะ คือการม้วนเข้าหาตัวแบบนี้นะทุกคน ตอนนี้สีผมฝนอะเฟดมาแล้วนะคะ แล้วก็ความสีน้ำเงินตรงโคนอะมันยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันเฟดเป็นสีเขียวๆแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะคือผมที่ฝนลอนได้พอเสร็จแล้วนะคะฝนก็จะใช้หวีซี่ห่างแบบนี้นะคะ มาหวีให้ลอนมันคลายนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ลอนอะไรแบบนี้นะคะ เราจะแบ่งผมฝั่งนี้ไว้นะคะนี้ แล้วก็เก็บไปด้านหลัง พอรวบผมแบบนี้ไว้เสร็จแล้วนะคะฝนจะใช้หนังยางนะคะในการมัดนะคะฝนจะทำเป็นบันนะทุกคน พอเรามัดผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปียข้างหน้านะคะ เป็นเปียสามอันนี้เราจะเปียแบบเปียเก็บแบบสอดด้านในนะคะ จะใช้หนังยางนะคะในการรัดปลายไว้นะจ๊ะ โอเคพอเปียผมได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ เตรียมกิ๊บดำแบบนี้ไว้หลายๆตัวนะคะ แล้วก็ทำบันข้างหลังก่อนนะคะ โดยที่เราจะเก็บ ตรงนี้มาก่อนหนึ่ง จิ๊บ ติดเข้าไปเลย เสร็จแล้วฝนจะสอดเปียสอดกันนี้จะใช้มือแบบนี้นะคะแล้วก็ ดึงเปียนี้นี่แบบนี้นะคะฝนก็จะแกะเปียนี้ออกนะคะยึดผม นี้ก็คือการทำผมเปียเก็บเรียบร้อยนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบันแบบยุ่งยุ่งนิดนึงนะคะมานะคะเราจะมาทำสีผมให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหัว โดยการที่ใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ของ Dipso นะคะ Dipso นะคะได้ส่งสเปรย์สีผมมาให้ฝนหลายสีมาก เยอะมากแม่ต้องขอบคุณ Dipso มากเลยนะคะที่ส่งของมาให้ฝนใช้บ่อยๆนะคะสีที่เขาส่งมาก็จะมีสีดำนะคะก็มีสีดำประกายเงินแม่สีเขานะคะก็จะบอกข้างบนนะคะนี่ตรงฝานี้นะคะก็จะมีสีน้ำเงินสีชมพูสีชมพูพาสเทลสีทองแดงสีขาวเทาสีเขียวสีม่วงโหประมาณสีเนี่ย เขามีทั้งหมด13สีนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้สีดำ มาทำสีผมของเราโดยการที่เราไม่ต้องย้อมไม่ต้องเสียเวลานะทุกคนฝนจะขออนุญาตใส่ตัวนี้ก่อนนะเพื่อว่าเสื้อเราจะได้ไม่เปื้อนนะจ๊ะจึ๊บ ความจริงอ่ะมันต้องมีคนช่วยทุกคนครั้งแรกนะคะที่ฝนใช้สเปรย์ฉีดผมทุกครั้งนะคะฝนก็คือจะย้อมผมไปเลยวันนี้เราจะใช้สเปรย์ฉีดผมของ Dipso สีดำตัวนี้นะคะเขย่าก่อนนี่เห็นว่าตรงนี้ฝนก็จะเป็นสีดำแล้วนะคะข้างหลังฝนจะฉีดยังไงนะคือบอกเลยว่าไม่ได้แบบผมดำแบบนี้มานานมากนะคะวันนี้เราจะเป็นแบบสาวผมดำในรอบปีได้เลยนะคะความจริงอะทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะทำอะฝนแนะนำว่าให้มีผู้ช่วยนะอันนี้คือเราห้าวไงเราทำเอง แต่ว่ามันก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ โดนไหมอะไม่เห็นด้วยอะไร ดำอยู่เด้อ จืดอันนี้คือสีผมที่ได้นะคะถ้าถามว่ากลิ่นเป็นแบบไหนนะคะทุกคนต้องนึกถึงกลิ่นสเปรย์ที่เราแบบต้องการเซ็ตให้ผมมันอยู่ตัวนั้นจะเป็นกลิ่นสเปรย์อะไรประมาณนั้นเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ฉุนนะถ้าฉีดเองมันก็จะมีความแบบฟุ้งฟู่ฟ้าแต่ว่าไม่ได้เลอะพื้นเลอะโต๊ะนะคะเพราะว่าฝนอะฉีดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้เปื้อนอะไรนะที่บ้านฝนนะคะความสเปรย์นี้เราให้ดูเลยว่านี่ผมเราอะมีความแข็งมันใช้แบบสเปรย์อัดแข็งให้ผมเราอยู่ทรงนะคะณตอนนี้นะคะคือเราอะไม่ต้องเสียเวลาย้อมแล้วก็สีผมเราอะ ก็คือจะกลับมาเหมือนเดิมฝนจะให้ดูผมหลังสระนะคะ ทุกคนฝนจะมาสรุปนะคะว่าหลังจากที่ฝนสระผมไปแล้ว สีก็คือไม่ได้ทำให้สีผมฝนเพี้ยนไปจากเดิมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมีความเทาก็คือฝนใช้ฟิลเตอร์นะจ๊ะมันก็เลยแบบสีผมมีความเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้หน้าสดเย็นไม่ไหวละมาพูดถึงเรื่องกันน้ำนะคะ ถามว่ากันน้ำไหมในความคิดฝนนะ ตอนที่ฝนล้างน้ำเปล่าเฉยๆอะค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่เอามือไปขยี้อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่หลุดตอนที่ให้แบบสีผมมันแบบกลับมาเหมือนเดิมอะก็คือฝนต้องใช้แชมพูนะถึงจะออกนะคะก็จะอธิบายยังไงมันแบบหลุดออกมาเป็นจุดๆอะเหมือนที่เรานะคะใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบ waterproof นะคะมันไม่ได้หลุดเป็นน้ำๆนะคะทุกคนสำหรับผมที่ได้หลังจากการทำเนี่ยถามว่าเสียไหมไม่เสียนะทุกคนผมฝนก็ปกติดีนะคะไม่ได้แบบเสียอะไรนะคะ ห้องฝนแบบมีผมสีดำทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่ามันโอเคไหมมันรอดไหมหรือว่าเราจะย้อมผมกลับเป็นสีดำดี เดี๋ยวฝนจะขึ้นชาร์ตสีนะคะทั้งหมด 13 สีให้ตรงนี้นะคะนี่เป็นสีทั้งหมดที่ได้นะคะทั้งสีด้านแล้วก็มีสี shimmer มีความแบบวิบวับมันน่ารักมากทุกคนเนี่ยฝนชอบสีฟ้าแบบน้ำทะเลนะคะมันมีความแบบ shimmer ประกาย shimmer มันน่ารักมากทุกคนโอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในวิดีโอนี้ให้ฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย